เดี๋ยวจะพาทุกท่านมาที่นี่นะครับ ก็คือจะเป็นที่เราใส่เหล็กไว้แล้วนะครับ ขออนุญาตนะครับ เชิญซอฟขึ้นมาด้วยเนาะ อันนี้เนี่ยเมื่อเวลาเรา ติดตั้งตัวแบบข้างเรียบร้อยแล้วครับ จะมีส่วนที่เราจะใส่ตัวนี้คือเพจ ปกติเพจที่ใส่นะครับ เราจะมีตัว recess ตัว recess ที่เป็นยางดำตรงนี้ จะมันทำให้ผิวต่ำจากผิวคอนกรีตลงไปอยู่ประมาณ3 เซน เมื่อเราเชื่อมเพจเสร็จเราก็จะปิดปูนให้เรียบนะครับอันนี้คือข้อที่1 2ระบบการ lifting นะครับ แผ่น precast ทุกที่นะครับ มันจะมี lifting anchor lifting anchor ที่ท่านเห็นตรงนี้ครับ ที่เป็นคล้ายๆก้านแก้วแชมเปญตรงนี้นะครับ lifting anchor ตรงนี้ปกติเราจะใช้ 2.5 ตัน นะครับผนัง ไม่ว่าจะโรงไหนในประเทศไทยเราเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นสเปค 2.5 ตันนะครับ ส่วนงานรั้วเนี่ยบางทีเราอาจจะ ลดต้นทุนลงมาที่ประมาณ 1.3 ตันนะครับ ส่วน girder มีตั้งแต่ 5 ตัน 7 ตัน 10 ตันก็จะใหญ่แบบนี้นะครับ โดยถ้าเห็นรูปถ้วยสีดำๆนะครับ มันก็จะเป็นตัวเว้าไว้ให้ตัว head link อุปกรณ์ยกของการติดตั้งหน้างานเขาครับ จะเป็นเหมือนคล้ายๆตัวปากนกแก้ว เข้าไปที่เพื่อดึงแผ่นตัวนี้ เข้าไปในการติดตั้ง ปกติก็จะใช้ 2 จุดนะครับ โซ่ 2 จุดในการ เกี่ยวแผ่น นะครับ ในส่วนที่ 2เมื่อ mate เข้ามานะครับ มันจะมี embed ต่างๆ พวก งานที่เป็น ตัว dowel ครับ ถ้าสังเกตนะครับ dowel ทั้งหมดจะถูกผูกไว้กับตัว mate ทั้งหมด เพื่อรับแรง ทางตรงนะครับ ก็คือเดี๋ยวเวลาเรามีการเชื่อมแผ่นต่างๆเหล็กตรงนี้ก็จะทำการล้างกับเนื้อคอนกรีตด้วย bonding 2ก็คือล้างตัวเหล็ก by mate ไปด้วยนะครับ ส่วนการบังคับให้มันได้ ระยะ ให้มันได้ตามระยะครับ เราก็จะใช้ตัว bar shear ที่เป็นพลาสติกที่ท่านเห็น ตัว bar shear ตัวนี้ ถ้าสังเกตใกล้ๆนะครับ ตรงขามันจะเป็นโค้งนิดๆเพื่อให้เวลาเรา เขย่าเนี่ยตัว bar shear มันจะลอยออกจากน้ำปูนนิดเดียว มันจะไม่เห็น ทะลุออกไปจากเนื้อคอนกรีต จริงๆ bar chair หรือลูกปูนที่เราเคยทำที่หน้างานจริงๆเรา adapt ใช้ได้นะอาจารย์ ปกติลูกปูนที่เราใช้หน้างานจะเป็นวงกลมใช่ไหมครับทรงกระบอก ถ้าท่านตัดตรงกลางนะตัดตรงกลางปุ๊บแล้วหงายขึ้น ท่านเอาตรงผิวโค้ง ลงที่แบบ นะครับแล้วไอ้ตรงที่ตัดอ่ะใส่ตัวลวด เวลาลูกน้องท่านแกะแบบผิวคานก็ดีผิวพื้นก็ดีที่ท่านหล่อมันจะสวยนี่คือผม adapt ใช้เมื่อ10 กว่าปีก่อนสมัยก่อนไอ้พวกนี้ยังไม่มีขายเลยสมัยรุ่น15 ปีก่อน ผมก็ใช้ลูกปูนแบบที่ทุกท่านใช้ตามไซส์นี่แหละครับนะครับแต่ว่าปัจจุบันมันมีสำเร็จแล้วก็เสียเวลาน้อยลงก็ใช้ตรงนี้
ใช้แบบไอ้ก้นขวดน้ำปูนไม่ใช้ก้นขวดน้ำก็ได้ถูกไหม
ใช่ครับ
ไม่ให้เป็นก้นแบบนั้น
คือสมัยก่อนนะครับอาจารย์ไอ้ตัวเนี้ยสมัยรุ่นผมมันยังไม่มีขาย
อ่า
ผมทำเมื่อสัก20 ปีแล้วอาจารย์
20 ปียังไม่มี
ไม่มี
แต่ว่าอะไรไม่เอามาขาย
ผมทำเมื่อ ครับสมัยจบใหม่ๆผมก็ไปอยู่ที่เขื่อนน้ำเทินเลย
อ่า
ครับ แล้วก็ ตอนเนี้ยไอ้พวกเทคโนโลยีพวกนี้ครับมันไปไกลแล้วรวมถึง handy block ที่เอาไว้ตั้ง พวกบล็อกไฟฟ้า
อ่าฮะ
เดี๋ยวนี้มันก็มีตัวพวกนี้จับแล้วนะครับมันจะลดการขยับเพราะจริงๆหน้าตาของ
กลับเลย
Precast ครับต้องบอกว่าเขาดูวัดเพียงแค่สามเรื่องเองหนึ่งคือความเรียบของผิว
อ่าฮะ
อันที่สองก็คือตัวบล็อกไฟฟ้าเอียงไม่เอียงเพราะอันเนี้ยซีเรียส
อ่าฮะ
นะครับแล้วก็อันที่สามก็คือ พวกขอบมุมบล็อกเอาท์ต่างๆคมไม่คมได้ไม่ได้เขาวัดแค่นี้เองดังนั้นเนี่ย จะ open yard ราคา10 กว่าล้าน จะเป็น carousel ราคา200 ล้าน เขาวัดแค่นี้เองเขาไม่ได้สนใจว่าคุณด้วยทำด้วยเครื่องอะไร ถ้าเราคุมลูกน้องดีๆอ่ะจริงๆเราลงทุน
เป็นยาก็ได้ครับพี่เสือ
ไม่ open yard ก็ได้นะครับแต่อันนั้นต้องคุมถึงจริงๆนะครับ
ครับ แล้วผมสังเกตตรงนี้นิดหนึ่งทำไมมันเยอะกว่าปกติ
ครับ ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวมันจะมีการยึดรั้ง ของผนังที่จะมาเจอเข้าฉาบ
อ๋อ ฝั่งนู้นมันไม่มีแล้วว่า
ฝั่งนู้นไม่มีครับอันนั้นแค่เป็นตัวเกี่ยว ดึงผนังเข้าตึกเฉยๆครับ อันนี้เดี๋ยวมันจะมีผนังเข้ามาช่วยรั้งครับ
เข้ามาช่วย
เข้าแนวฉาบ
ครับ
ก็เลยเสริมพิเศษ โอเคครับเดี๋ยว ผมจะให้คุณเลื่อนไปที่ spreader แล้วนะครับ เดี๋ยวท่านออฟสั่ง สไลด์ โต๊ะไปที่ spreader เลย เลื่อนเลย
เรา หลังจากเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวจะเทคอนกรีต
ทุกท่าน ระวังนะครับเดี๋ยวจะขยับ ตัวโต๊ะไปจุดเทคอนกรีตนะครับ
แล้วก็จะขยับไปตามทางเสาของบ้าน
ใช่ครับจะขยับตามแนว
แล้วก็
ทุกท่านขึ้นมาด้าน ตั้งตรงนี้ได้นะครับ
ครับแม่ก็อยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวรถผมจะวิ่งนะครับผมจะวิ่งมา
ข้าง ได้ ตอนนี้หลังจากเราเตรียมทุกอย่างเรียบร้อยนะครับตาม process ก็คือ QC จะตรวจ เสร็จปุ๊บก็จะอนุมัติให้ทางช่างเขาเลื่อนพาเลทเข้าไปที่จุด stacker นะครับ เครื่องที่เราเห็นที่เป็นประกอบสี่เหลี่ยมข้างหน้าสี่เหลี่ยมนะครับแบบนี้เราเรียกเครื่อง stacker Stacker เนี่ยจะรับ กระสวยคอนกรีตที่แทนที่อยู่ข้างจากข้างนอก สไลด์เข้ามาเพื่อจะ เข้าไป ก็จะเท ตัวคอนกรีตเข้าไป stacker เนี่ยมันมีสองระบบระบบ manual ก็คือตัวนี้ที่เราเห็นอยู่นะครับจะไปส่ง อีกแบบนึงก็คือ auto เนี่ยมันจะไปลิงก์กับตัว mainframe ที่เราเห็นแบบ เป็นช่องเสียงมันจะอยู่ที่ mainframe
เราใช้การ ใช้การ
เป็นบริษัทร่วม แผ่นข้างในอยู่ตรงกลาง คืน โอ้ stability นะครับปกติโรงงานจะใช้ range 250 KSC stacker นะครับที่สี ซึ่งตัวนี้มัน range ที่ 12 กิโลอยู่ที่ประมาณ 200 KSC แต่ลำเลียงตรง 200 KSC เป็นที่มา ปกติเนี่ยคอนกรีตเนี่ย ระตุ้นเนี่ยน่าจะเป็นขั้นต่ำเนี่ยประมาณ 125 KSC มันถึงจะเริ่มล็อก แล้วผ่านตัวที่ที่มันอยู่ระยะที่ตัวเนี้ยได้ไม่งั้นเวลามันโลกเนี่ยมันเกิดการแตก นั้นตัว การของโรงงานไฟฟ้าก็ดีหรือโรงงานโครงสร้าง เราต้องช่วยกัน ใช้ตัว ได้ ได้
เดี๋ยวปูนกระเด็นนะขึ้นบนปูน
ที่นั่นเห็นนะครับ จะเห็นตัวไฟ ตรงนี้ ไฟตรงนี้มันเป็น
ไปแค่นี้ละแผ่น
เฟรมนะครับมันจะมีเป็นช่องสามารถ เปิดปิดได้ตามอัตโนมัตินะครับกรณีถ้ามัน ตัวล็อกเอาท์อยู่ ห้อง นะครับแล้วก็ control ให้คอนกรีต ให้ไป ในจุดที่เราต้องการเท่านั้นนะครับ เมื่อตัวคอนกรีตแล้วครับกำลังจะเราก็จะทำการ ในจุดที่ ตั้งแต่ไปใกล้ๆกับ รูเดียวนะครับที่เป็นจุดของเราครับเพื่อให้มันเป็น ให้มันขนาดเท่ากันนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเปิดตัว ดู ไป นี่วิ่ง นี้เป็น พวกฟางพวก ประกอบเลย แต่แล้ว พวกเราก็โดน ไวเวนะครับ มันจะมีตัว มอเตอร์ที่อยู่ด้านหน้านะครับสังเกตอยู่ประมาณแถวเพดานแผ่นจะทำการล็อก ตัว พาเลทครับแล้วก็สับ ครั้งแรกเนี่ยจะเป็นเงา แล้วก็หลังจากนั้นปุ๊บก็จะไวเบรต จากนั้นเราก็จะดูครับว่าคอนกรีตตรงไหนมันยุบไปมากเราก็เติมคอนกรีต ถ้าเป็น open yard ที่เป็นวิ่งวนครับตรงนี้เขาก็จะเป็นเรื่องของการที่ ใช้ ก็ต้องดูที่ค่าสัญญาที่ ครับอันนี้เดี๋ยวมันจะ วนไปบ่มห้องหนึ่งแล้ว ก็จะไปเลื่อนไป
ต้องปาดหน้านี่
มีครับเดี๋ยวมี station ต่อไปจะเป็น smoothening เรารู้ครับเราจะเอาปูนจะเลี้ยงระดับเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นปุ๊บเดี๋ยวเราจะเตรียม อันนี้จะเป็นการสั่น ตัว final เพราะว่าถ้าเราสั่นตั้งแต่แรกครับ aggregate มันจะไปนอนก้นผิวหน้าจะเหลือแค่ cement paste ครับ ดังนั้นเขาก็จะให้เราทำการเช็คคร่าวๆนั้นเดินไปดูเซ็ตไวเบรกสุดท้ายอันนี้ก็จะเพื่อปรับผิว ถ้าสังเกตนะครับผิวมันจะเริ่ม ระนาบเรียบระดับหนึ่งหลังจากนั้นก็ คนงานก็จะไล่เก็บความ เรียบร้อยรายละเอียดคร่าวๆนะครับตามพวกเพจ
ว่าเหลือนิดนึงนะครับสังเกตเห็นจุดขาวๆที่อยู่บนพาเลตนะครับแล้วก็ตัวมิเตอร์
ครับ ครับ มีมิเตอร์
ว่ามันไม่ตกแรงว่าตรงนี้มันเป็นอะไร
มันจะมีถ้าเป็นหยดๆอย่างนี้มันลากเพื่อไปยิงตัวเพจอาจารย์
อ๋อโอเค
ครับ หลังจากนั้นนะครับพาเลทของเราครับก็จะวิ่งไป บริเวณ station การเก็บผิวปากหน้าครับ
ที่งั้นตอนที่เอาไปใช้นี่เอาด้านนี้ใช้หรือด้าน
ครับ ด้านโต๊ะนะครับจะเป็นด้านนอก
ใช้
ด้านอัดจะอยู่ด้านในบ้าน ใช่ครับด้านโต๊ะที่เราอยู่แล้ว เดี๋ยวท่านเดินมาด้านลายตามพาเลทนี้ได้เลยครับ ขออนุญาตพาเดินมาฝั่งนี้นะครับข้ามมาตามผมครับ หลังจากนี้นะครับทางช่างเนี่ยเขาจะเก็บรายละเอียดอย่างเช่นชิ้นงานตรงไหม นะครับ พวกเพจต่างๆเนี่ยอยู่ในตำแหน่งระดับที่สมบูรณ์ไหมก็จะมีการ adjust อยู่ที่ station นี้นะครับ หลังจากนั้น QC ก็จะทำการตรวจสอบนะครับเพื่อ ยืนยันภายนอกทีก่อนที่คอนกรีตจะแข็งตัว เป็นอันนี้เป็น อันนี้ล็อกไว้เผื่อกรณีเทน้ำตัว เมื่อ หลังจากเกิดการเนี่ยจาก station นี้นะครับ ก็จะวิ่งมาเข้า process smooth ceiling ครับ เคาน์เตอร์ ตัวเนี้ยกรณีที่เป็น custom นะครับไม่ใช่ระยะ เรื่องนี้ ใช่ กรณีกาววิ่งไปลงกับที่ ตรงนี้ เป็นกาวดักร้อน เกี่ยวกับราคา เกี่ยวกับราคาอย่างเช่นเดือนเนี้ยครับเต็มเลยเราก็ทำ2 ปากเราก็จะเอาคอนกรีต strength 12 ชั่วโมง 200 kc มันจะมีสูตร mix อยู่ครับเรื่อง cement ratio อยู่
แล้วไอ้แผ่นที่วางอยู่ตรงนี้นี่ ไม่ใช้หรือว่า
แผ่นนี้ใช้ครับเป็นผาห้องน้ำครับ เมื่อเราเก็บเสร็จแล้วเราก็จะ ส่งที่หน้างานจะมี sleeve ปกติห้องน้ำนะครับเราจะใช้ solid slab อันนี้ไม่ได้ solid slab นะครับเราก็จะมีพวก block out sleeve ใส่ไว้นะครับ แนะนำเรื่องเกี่ยวต้นทุนครับกรณีถ้าเป็นผนังถ้าเป็นงานชั้นล่างนะครับ งานชั้นล่างเนี่ยถ้าไม่ใช่ห้องน้ำเนี่ยเราใช้ plank แล้วเทท็อปปิ้งทั่วไปจะถูกที่สุดนะครับส่วนห้องน้ำเนี่ยเพื่อเพิ่มความไวแล้วก็การปัญหาเรื่องรั่วเราใช้ solid เฉพาะระเบียงที่ มี การรับน้ำหรือห้องน้ำครับเราใช้ solid ใช่ครับ solid แนะนำอีกอย่างครับ hollow core เนี่ยที่เราใช้กันนะครับถ้าเป็นห้องน้ำอย่าไปใช้ อย่าไปใช้นะเพราะมันมี เพราะมันมีรั่ว hollow core มันมีรั่ว ตามห้องส่วนกลางเราวิ่งไม่ได้ ทีนี้ลูกน้องเราก็อาจจะตัดรั่ว ครับซึ่งก็จะมีปัญหาเรื่องหนึ่งเรื่องแข็งแรงแหละสองก็คือถ้ารองน้ำเข้าได้เนี่ย overcore วิ่งหา จุดจบไม่เจอ ดังนั้นเนี่ยถ้าใครเป็นผู้ประกอบการนะครับก็แนะนำว่า ชั้นล่างลดต้นทุนได้ใช้แท้งแบบเทท็อปปิ้งแต่ห้องน้ำเป็น solid แต่ชั้นสองก็เป็น solid เพื่อเพิ่มความเร็ว ครับ
เป็นหลายเป็นของเป็นกว่า
span ประมาณ3 เมตร 50ครับ ครับ ห้องน้ำเนี่ยครับปกติเราจะมีขอบต่ำยกขึ้นมา 4-5 เซนนะครับเพราะเวลาเราตั้งแผ่นเราจะอยู่ในแผ่นลายตรงนี้ เวลา ลูกน้องเราเทท็อปปิ้งอะไรไปนะครับมันก็จะอยู่ในเบ้าเพราะไม่งั้นเนี่ยถ้ามัน แตกออกไปหรือว่ามันไม่มีตัวเปิดช่วยครับมันมีโอกาสความเสี่ยง ที่จะรั่วออกด้านข้างแต่ว่าก็ต้องทำกันซึมเหมือนปกตินะครับ ครับ แต่ว่าตัวพวก sleeve ต่างๆนะครับเดี๋ยวนี้เราก็มี หลายยี่ห้อที่มันเป็นจาน กันน้ำรั่วที่อยู่ตรงกลาง แบบนั้นก็ใช้ได้ครับเพราะเวลาโอกาสน้ำที่จะเข้าตรงนี้ ลงไปทะลุก็ยากนะครับสมัยก่อนสมัยสัก20 ปีก่อนที่มันไม่มีอ่ะ ผมก็จะใช้ตัว กาวร้อน PU ครับยิงเป็นแหวน แล้วก็ใส่ตัว ไอ้ที่เป็นพวก แผ่นพลาสติกครับพลาสติก PVC เนี่ยครับ adapt ใช้เหมือนทุกวันนี้แหละแต่ว่า adapt ใช้หน้างาน ใช่ ก็แนะนำอย่างนี้ครับ กรณีเป็น เราผลิตถ้าเป็นหมู่บ้านจัดสรรแบบ mass เป็นร้อยหลังนะครับตัวนี้ผมแนะนำลูกค้าว่าใช้เป็นซิกโมไปเลยโดยหล่อแบบคว่ำ เมื่อหล่อแบบคว่ำปุ๊บเนี่ย ในแบบเนี่ยเราเอาท่อเหล็กครับเชื่อมติดกับโต๊ะโอเลย ก็เป็นโอกาสเอีกวิธีหนึ่งก็คือการคนงานผิดพลาดเรื่องบางอย่างเพราะว่าปัญหาของเราครับเวลาเราตั้งเรามีค่า tolerance 1 ถึง 2 เซน ไอ้ตัวท่อชักโครกมันอาจจะไม่ตรงก็ได้ หรือลูกน้องขยับเรื่องเปิดกระเบื้องอาจจะเปิดแล้วความหนามากเกินไอ้ตัวนี้ก็ไม่ได้เหมือนกันดังนั้นเนี่ย เวลาเราจะ jig พวกนี้หน้างานก็ดีตอนเรียนก็ดีเราสามารถทำ jig ให้มันได้ ทำ jig อยู่ที่โต๊ะเลยนะครับถ้ากรณีเทหน้างานก็ให้ลูกน้อง mark ตำแหน่งบนพื้นไม้อัดแล้วก็เอาล็อกไว้เลยก่อนเท
ใช่
เขาก็จะ ยังไงมันไม่มั่วอยู่แล้วเช่นท่อ2 นิ้วเราทำเดือยนิ้วครึ่ง ท่อ4 นิ้วทำเดือย3 นิ้วครึ่ง ยังไงมันเอา2 นิ้วไปใส่4 นิ้วไม่ได้อยู่แล้วเอา4 นิ้วไปใส่2 นิ้วมันก็จะแปลกๆหลวมๆเขาเรียกเป็นเครื่องป้องกันโม่ครับพวกนี้ นะครับ อันนี้แนะนำในเชิงหน้างานนะครับ หลังจากนั้นเสร็จเนี่ย จะมีน้องเก็บรายละเอียดเขาจะแกะดินเศษออกนะครับ ที่เมื่อกี้ที่เราเห็นนะครับคือแกะดินเศษออกปุ๊บ แล้วก็ ทำความสะอาดตรงหน้าเพจนะครับ เพราะว่าเวลาไปหน้างานครับถ้าด้ามมันไม่เป็นติดเราต้องไปเคาะเวลาเคาะหน้างานนะครับ เมื่อเขาเก็บรายละเอียดเรียบร้อยนะครับ ตัว stacker ก็จะวิ่งพาเข้า chamber ครับ
ถามนิดหนึ่งครับ
ครับ
ในส่วนของผิว เรามีการ ประเมินยังไงว่าผิวจะเพียงพอแล้ว
เราจะมี ตัวไม้เหลี่ยมใช่ไหมครับแล้วมันจะมีเหล็กแหลมเสียบ ว่าระดับที่แสงลอกมันเกิน3 มิลไหม ไอ้ tolerance ส่วนใหญ่ของ precast นะครับระนาบผิวเนี่ยอยู่ที่ประมาณ3 มิล 3 มิลมันมาจากองค์ประกอบของ skim coat skim coat เนี่ยการขึ้น1ครั้งเนี่ยมันจะได้2-3 มิล ถ้าเราแต่ง skim coat หนาเกิน3 มิลเนี่ยมันจะเกิดการย่นการร้าว เลยเป็นข้อเพิ่มวัสดุที่ออกมาเป็น tolerance ในงาน precast ครับ ปัจจุบันเนี่ยงานสีเนี่ยเขาก็มีแบบประเภทรองสี เป็นเหมือนตัว skim coat บวกสีรองพื้นในตัว เท่าที่ผมทราบก็มีหลายค่าย อย่าง POA เขาก็ทำไปแล้วโตตัสเขาก็ทำไปแล้ว ดังนั้นเนี่ย control tolerance เนี่ยครับมันจะอยู่ที่3 มิล ใช่ครับ
และไอ้ผิวสัมผัสกันจริงๆอ่ะนี่มันประมาณไหนมันถึงจะหล่อ
วิธีดูครับเวลาเราเอาระนาบวาง แสงที่ลอกครับตรงช่วงแสงที่ลอกมากที่สุดเนี่ยตรงนั้นเนี่ยมันพร้อมค้างหรือว่ามัน
ไม่ไม่ใช่
ผิว
ไอ้ผิวมันเลยอะเช่นขัดเหมือนขัดหยาบขัดมันขัดอะไรเงี้ยมันจะประมาณไหน
อ๋อ มันก็ต้องอันนี้ผมพูดยากมันเหมือน มันจะ
ก็แล้วแต่ลูกค้าสั่ง
ปกติลูกค้าเขาต้อง skim 100%อยู่แล้ว ครับ เพราะว่ายังไง ยกเว้นงานปราสาทคอนโดพิเศษ ที่เป็นราคาสูงมากๆครับเขาจะสั่งผม skim 100ผมเอาออกตู้เนี่ยผมมา skim ผิว 100%เลยผสมเอา จะมี โรงขึ้นโรงงาน วางไว้ จริงๆนะครับตอนนี้เนี่ย สำหรับการ น่าสนใจมีของบริษัท ที่ตัว มัน จริงๆผมที่เห็นคือว่าเวลาเราปลูก ว่าเราก็ผลิตไปเลยหนึ่งคือลดงานเปียก สองลดต้นทุนแน่ๆตารางเมตรคนละเรื่องเลยครับกระเบื้องไปขูดกับทำออกไปเลย แต่วิธีเลือกก็คือ เราจะต้องเลือกที่มันมีระยะ ระดับหนึ่งเส้นคมได้ระดับหนึ่งอย่างเช่น ลายหินเนี่ยมันจะมีปูดขูดได้เว้าได้เงี้ยทำได้ แต่ลายเส้นทีๆเนี่ยเราขออย่างน้อย 5-10 เซนเราค่อยเป็นเซาะร่องอย่างเงี้ยได้ทำคล้ายๆไม้ระแนงครับ แต่ว่ามันไม้ระแนงที่เป็นซี่ๆเงี้ยเราทำได้ประมาณ10 เซนเราค่อยเป็นเซาะร่อง แต่ลายเชอร่าทำได้อยู่แล้ว เป็นลายเชอร่าเลย
นะที่ใช้แบบยาง นะครับคราวนี้ก็คือว่าทำยังไงเนี่ยเพื่อให้ตรงแบบยางเนี่ยเราเทแล้วน้ำปูนมันเข้าไปเต็มแล้วก็ เวลาไปยกเนี่ยมันไม่กระเทาะประเด็นคือมันจะกระเทาะ ถ้าอมมากๆมันจะกระเทาะแล้วมันเสีย
ปกติเราก็จะเอาโมงยางนะครับ fix ไว้ที่พื้น
ใช่ไงแต่ว่าตอนคุณขนส่งเนี่ย
ที่มีกาว อ๋อครับครับเราต้องแว็บแล้วต้องเป็นแผ่นนอก
ใช่ไหม ต้องแรป ข้างนอกแล้วก็ป้องกันอย่างดี
ครับ
นะครับ
มี bubble กัน
ราคาแพงขึ้นกว่าปกติเยอะไหม
ประมาณ400ตารางเมตร400 บาท
400ต่อบวกเพิ่มอีก
เพิ่ม extra ครับ ก็ครับ
ถ้าเชิญเชิญ
นอกจาก ผลิตภัณฑ์ผมดูแล้วผม ที่เห็นผลิตภัณฑ์ก็จะมีเรื่องของอาคาร เรื่องพื้นที่ ที่เป็นแบบของ ถนนคอนกรีตวันนี้คือเทสไว้ก่อน มันสามารถมีเทคโนโลยี Precast ใช้ได้ ถ้าเป็น
จริงๆต่างประเทศเขาทำอยู่ครับแต่ยังไม่ success ในฝั่งเรา เคยทำงานร่วมกับปตท.ที่จะทำเป็นลานนะครับเป็น precast ปรากฏว่ามันอยู่ที่พื้นทางอาจารย์
เพราะว่าคือของเราเนี่ยฝนตกน้ำเยอะน้ำไปข้างล่าง นะครับแล้วถ้าเกิดคุณไป Precast มันจะมีตรงรอยต่อ น้ำมันจะผุดขึ้นมาตรงนั้น น้ำลงแล้วน้ำผุดมันก็จะเสียหายแล้วมันทำให้ตกระเบิดข้างล่างเยอะ
ถ้าเป็นพื้นที่มีคานรองรับหรือมีอะไรรองรับนะพี่ไม่ได้เกี่ยวกับเป็น ground slab นะ ทำได้เราก็ทำอยู่แล้ว
ก็บอกไม่ได้
ครับครับยินดีครับยินดีครับ
ทุกไปกับ ผมเลยคิดว่าเฮ้ยผมเดือดร้อนไง เช่นติดทุกวันศุกร์ เรื่องบริการ